ขอเจริญพรเจริญสุข ญาติโยมสาธุชนทุกท่านนะพี่น้อง อำเภอธาตุพนม แล้วก็พี่น้อง จังหวัดนครพนมและก็ใกล้เคียง อาตมาภาพ พระครูวินัยธรปุณณภูรีวัฒน์ ฐิติญาโณ ตำแหน่งปัจจุบันเจ้าวาด วัดเกาะแก้วอัมพวัน เจ้าคณะตำบลปาปากธรรมยุต พระบัณฑิตเผยแผ่ประจำจังหวัดนครพนมธรรมยุต อาจารย์พิเศษ บรรยาย วิทยาลัยสงฆ์นครพนม สำหรับหลักธรรมในการดำเนินชีวิต ในช่วง ส่งท้ายปีเก่านะต้อนรับปีใหม่หรือ ทุกๆปีนะก็ให้ ยึดอยู่ในหลัก ของตนของคนแล้วก็ของงาน สามคอนี่ครองตนครองคนแล้วก็ครองงานก็ครองตนก็ ครองชีวิตดำรงตัวเองให้อยู่ในหลักในธรรม ญาติโยมก็ศีลห้า สามเณรศีล10 ฆราวาสญาติโยมก็ถือว่าให้ปฏิบัติอยู่ในศีลของตัวเอง พระภิกษุก็ศีล227ครองคนก็คือเราเป็นคนเราจะต้องเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ดำเนินชีวิตไม่ อยู่ในความ ที่เราท่านทั้งหลายนี่ส่วนใหญ่ก็จะมีความประมาทในตัวแล้วก็อยู่ใน ความไม่ประมาทมีสติระลึกอยู่เสมอแล้วก็ครองงาน ที่เราทำเราก็ทำให้สำเร็จ ไม่ต่ำกว่าคนนะไม่จนกว่าใครทำอะไรก็ให้มีหลักธรรมในชีวิต สุดสูสังละปเตปัญญัง ทำอะไรก็ ต้องนึกถึง ความถูกต้อง อะไรที่เป็นความถูกต้องที่เป็นคุณงามความดี ที่เราสะสมมาเหมือน การดำเนินชีวิตของคนเราเนี่ยมนุษย์คนเราเนี่ยเกิดมานะไม่เกิน100 ปี ก็เมื่อถึงเวลาก็ จะต้อง ดับขันธ์คันไรนะไปสู่ปรโลกเบื้องหน้า เพราะฉะนั้นเราจะต้อง มีสุขภาพกายดีสุขภาพใจดีแล้วก็จิตใจก็จะได้ผ่องใสทำอะไรก็มีความสุข การดำเนินชีวิตของมนุษย์คนเราทุกวันนี้นี่ความ ทุกข์นี่มีมากแต่ความสุขมีน้อย เราจะทำยังไงให้เรามีความสุขเราก็ให้ทำให้เต็มที่นะก็ทิ้งความทุกข์ไปนะ คนส่วนใหญ่จะ ไม่นึกถึง ปัจจุบันนะ จะนึกถึงแต่อดีตเพราะฉะนั้นคนเราจะต้องอยู่กับปัจจุบัน ปัจจุบันถือว่าสำคัญที่สุดนะสุขในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ 2565 ขออำนาจ บารมี เดชอำนาจองค์พระธาตุพนมบรมเจดีย์พระรังคธาตุ อำนาจบารมีหลวงปู่เสากันตะสีโล หลวงปู่มั่นภูริทัตโต และอดีตเจ้าวาดทุกรูปทุกนาม ในวัดเกาะแก้วอัมพวันแห่งนี้ จงมาประสิทธิ์ประสาทประทานพร ให้ทุกท่านทุกคน จงมีแต่ความสุขความเจริญเจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง สมความมุ่งมั่นปรารถนา จะทำสิ่งหนึ่งประการใด เป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรม ก็ขอให้สำเร็จไม่มีอุปสรรค อามาก้ำกลายแล้วก็ ส่งท้ายปีเก่า 2564 นี้ สิ่งไหนที่ไม่ดีสิ่งไหนที่ประมาทพลาดพลั้งแล้วก็ปล่อย ไปตามกาลเวลาสิ่งไหนที่ ดีแล้วนะก็ให้ทำให้ดียิ่งขึ้นไป แล้วก็ในปี 2565 นี้ที่จะมาถึง ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง สุขกายสุขใจปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ อันตรายทั้งหลายทั้งปวงอย่ามาใกล้กาย ให้มีบุญให้มีเงินให้มีทอง ให้มีกินมีอยู่มีใช้ นะให้ ห่างไกลปราศจากโควิด -19 แล้วก็ให้อยู่ในศีลในธรรม ปฏิบัติตามคันลองคองธรรม ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสุดท้ายนี้ก็ ให้ทุกคนพบแต่ความสุขความเจริญทุกท่านทุกคนเทอญ ขอเจริญพร